โรคหลอดเลือดหัวใจคืออะไรคะ
ค่ะ อย่างที่ทราบกันว่าโรคหลอดเลือดหัวใจ เรามักจะรู้จักว่าหลอดเลือดหัวใจตีบ หลอดเลือดหัวใจขาดเลือดคืออะไร โรคหลอดเลือดหัวใจเกิดจากการที่มีการสะสมของคราบไขมันในหลอดเลือด และเกิดจากความเสื่อมของหลอดเลือดหัวใจ ซึ่งจะมีโอกาสทำให้มีการอุดตันของหลอดเลือด ทำให้เลือดไปเลี้ยงหัวใจไม่พอ จะทำให้เกิดมีอาการหัวใจขาดเลือด อาจจะมีอาการแบบเฉียบพลัน หรือว่าค่อยเป็นค่อยไป อาการหัวใจขาดเลือดแบบเฉียบพลันก็จะเกิดขึ้นทันทีทันใด โดยไม่มีอาการเตือนจากอะไรทั้งสิ้น อาจจะมีอาการแน่นหน้าอกขึ้นมาอย่างเฉียบพลัน หรือในบางรายอาจจะมีหัวใจหยุดเต้นเฉียบพลันได้ ส่วนโรคหลอดเลือดหัวใจตีบแบบค่อยเป็นค่อยไป ในกลุ่มนี้เนี่ยจะใช้เวลาเป็นเดือนหรือเป็นปีได้นะคะ โดยที่อาจจะเริ่มมีอาการเตือน เช่น มีอาการเหนื่อย มีเจ็บแน่นหน้าอก เวลาออกแรง หรือว่าเวลาลุกเดินค่ะ ในทั้งสองกลุ่มอาการนี้ไม่ว่าจะเกิดจากโรคหลอดเลือดหัวใจเฉียบพลัน หรือโรคหลอดเลือดหัวใจตีบแบบค่อยเป็นค่อยไปนะคะ ก็จะมีอาการที่เกิดตอนที่มีอาการแน่นหน้าอกได้ เวลาแน่นหน้าอกเนี่ยจะมีอาการเหมือนมีอะไรทับอก หรือมีอาการรัดแน่นหน้าอกบริเวณกลางอก หรือค่อนไปทางด้านหัวใจด้านซ้าย ในบางรายอาจจะมีเจ็บร้าวขึ้นกราม ร้าวไปด้านไหล่ซ้ายได้นะคะ ร่วมกับอาจจะมีใจสั่น เหงื่อแตก มีอาการคล้ายอยากจะเป็นลมหรือวูบไปเลย ในบางรายก็มีอาการหัวใจหยุดเต้นเฉียบพลัน ซึ่งถ้าคนไข้มีอาการเหล่านี้นะคะ ไม่ว่าเจ็บแน่นหน้าอก ใจสั่นเหงื่อแตก หน้ามืดคล้ายจะเป็นลม หรือหัวใจหยุดเต้นเฉียบพลัน จะต้องรีบมาโรงพยาบาลทันทีค่ะ ซึ่งสามารถที่จะให้แพทย์วินิจฉัยได้ โดยการตรวจคลื่นไฟฟ้าหัวใจเร่งด่วนก็จะสามารถวินิจฉัยโรคได้ค่ะ
สาเหตุและปัจจัยเสี่ยงของการเกิดโรคหลอดเลือดหัวใจมีอะไรบ้างคะ
โรคหลอดเลือดหัวใจตีบหรือหัวใจขาดเลือดเนี่ยค่ะ เป็นสาเหตุการตายลำดับต้นๆเลยนะคะ รองจากอุบัติเหตุแล้วก็มะเร็ง ซึ่งโรคหลอดเลือดหัวใจมีสาเหตุแล้วก็ปัจจัยที่ทำให้เกิด ก็อย่างที่กล่าวไปแล้วว่ามีคราบไขมันอุดตันอยู่ในหลอดเลือดหัวใจ ซึ่งปัจจัยที่อาจจะทำให้เกิดโรคหลอดเลือดหัวใจค่ะ ได้แก่เพศ อายุ พันธุกรรม และยังมีปัจจัยอื่น เช่น โรคเบาหวาน โรคไขมันโลหิตสูง โรคความดันสูง การสูบบุหรี่ การไม่ออกกำลังกาย การไม่ทานผักผลไม้ การดื่มสุราแอลกอฮอล์ รวมถึงความเครียดอารมณ์ค่ะ
การรักษาโรคหลอดเลือดหัวใจมีวิธีอะไรบ้างคะ
หลังจากที่เราวินิจฉัยโรคหลอดเลือดหัวใจขาดเลือดเฉียบพลันได้นะคะด้วยการตรวจคลื่นไฟฟ้าหัวใจค่ะเราก็จะมีการรักษาเร่งด่วนรวมไปถึงการให้ยาเร่งด่วนนะคะไม่ว่าจะเป็นยาต้านเกล็ดเลือดยาลดอาการเจ็บแน่นหน้าอกรวมถึงการเปิดเส้นเลือดเฉียบพลันอย่างรวดเร็วที่เรียกว่าวิธีการสวนหัวใจการฉีดสีสวนหัวใจจะทำให้เห็นลักษณะของหลอดเลือดว่ามีการตีบมากน้อยแค่ไหนและจะสามารถให้การรักษาเร่งด่วนด้วยการเปิดหลอดเลือดหัวใจด้วยการทำบอลลูนหรือขดลวดแต่ในบางรายที่หลอดเลือดหัวใจมีการตีบมากกว่าหนึ่งหรือสองเส้นอาจจะเป็นเยอะจนเป็นเหตุให้ไม่สามารถทำบอลลูนขดลวดได้อาจจะจำเป็นที่จะต้องเลือกวิธีการรักษาแบบผ่าตัดที่เรียกว่าการทำผ่าตัดบายพาสค่ะในกรณีที่อาการเป็นชนิดค่อยเป็นค่อยไปค่อยๆมีอาการเป็นเดือนหรือว่าเป็นปีในกลุ่มนี้เนี่ยเราจะต้องวินิจฉัยให้ได้ก่อนว่าคนไข้เป็นหลอดเลือดหัวใจหรือไม่ด้วยการตรวจคลื่นไฟฟ้าหัวใจการทำ Exercise Stress Test คือการให้ออกกำลังให้แพทย์วินิจฉัยโดยมีคลื่นไฟฟ้าหัวใจประกอบกันหลังจากที่วินิจฉัยได้ด้วยการทำ Stress Test นะคะซึ่งอาจจะทำด้วยวิธีแบบไม่ต้องวิ่งก็ได้นะคะไม่ว่าจะเป็นการตรวจเข้าเครื่อง เอ็ม อาร์ ไอ นะคะหรือการตรวจด้วยเทคนิคอื่นๆก่อนจะนำมาซึ่งการวินิจฉัยหลอดเลือดหัวใจตีบและจึงจะสวนหัวใจเป็นลำดับต่อไป หลังจากนั้นเราก็จะทราบแล้วว่าปริมาณเส้นเลือดอุดตันนะคะมีทั้งหมดกี่ตำแหน่งจะต้องให้การรักษาด้วยอะไรบ้างซึ่งการรักษาพื้นฐานแน่นอนค่ะจะต้องให้ยาการปรับพฤติกรรมปัจจัยเสี่ยงต่างๆการลดปัจจัยเสี่ยงไม่ว่าจะเป็น ไม่สูบบุหรี่ไม่ดื่มสุราทานอาหารที่มีประโยชน์รวมถึงการมี activity การออกกำลังกายนะคะหลังจากนั้นถ้าเกิดมีอาการนะคะเราจะต้องให้ควบคุมอาการด้วยยาแล้วก็เปิดเส้นเลือดที่เราเรียกว่าการทำ revascularization ด้วยการทำบอลลูนหรือใส่ขดลวดค่ะหากเส้นเลือดเป็นเยอะเป็นหลายตำแหน่งเป็นหลายเส้นวิธีการผ่าตัดบายพาสจะเป็นวิธีที่ดีที่สุดค่ะ
คำแนะนำเพิ่มเติมสำหรับประชาชน
อย่างที่ทราบกันดีนะคะว่าโรคหลอดเลือดหัวใจตีบหรือหลอดเลือดหัวใจขาดเลือดเป็นโรคที่เสี่ยงต่อการเสียชีวิตสูงดังนั้นหากคนไข้ทุกคนมีอาการเจ็บแน่นหน้าอกบริเวณกลางอกมีอาการคล้ายเหมือนมีอะไรมาทับอกรัดแน่นหน้าอกโดยเฉพาะกลางอกไปถึงด้านซ้ายของหน้าอกอาจจะมีอาการร้าวไปแขนร้าวไปไหล่มีอาการคล้ายจะวูบนะคะต้องเป็นอาการที่เตือนละว่าจะต้องรีบมาโรงพยาบาลทันทีค่ะซึ่งแพทย์ก็จะรีบให้การวินิจฉัยเร่งด่วนค่ะอย่างไรก็แล้วแต่ เราไม่อยากจะเป็นโรคหัวใจขาดเลือดใช่ไหมคะ ดังนั้นเราควรที่จะต้องปรับพฤติกรรมนะคะ เดินออกกำลังกายเป็นประจำ เลือกทานอาหารที่ดีถูกสุขลักษณะ ครบทั้ง ห้าหมู่ ลดอาหารหวาน ไม่กินเค็ม ไม่ทานของทอดของมัน เดินออกกำลังกาย ไม่สูบบุหรี่ ไม่ดื่มสุรา แล้วก็ลดความเครียดค่ะ หากท่านต้องการที่จะปรึกษาโรคหลอดเลือดหัวใจขาดเลือด โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทย ยินดีให้คำปรึกษา ท่านได้ รวมถึงกรณีที่ท่านมีเหตุฉุกเฉินเร่งด่วน ท่านสามารถที่จะมาห้องฉุกเฉิน โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยได้ค่ะ